หาไม่ชมกันได้จักเทือนะครับ แม่สาวแดงๆ สวยๆ ท้องแรกสองเดือน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ทูเจ ฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับ จะพามาชม พามาฟังราคานะครับ แม่สาวท้องแรก แดงแจ๊ดเลยนะครับ แดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้แดดบ่ทันออกนะครับ แดดเป็นครึมๆแน่นะครับครึมฟ้าครึมฝนแน่มาถ่ายมื้อนี้นะครับมื้อนี้นะครับ จะพามาชม พามาฟังราคานะครับ แม่สาวท้องแรก แดงแดงนะครับอ่าแดงแดงอ่านี่นะครับ แดงแจ๊เลยนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนจะมาชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพา วัดส่วนสูงซะก่อนนะครับ นี่ ตลับเมตรนะครับตลับเมตรเตรียมไว้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาวัดส่วนสูงนะครับ ก่อนจะพาไปชมต้นโตนะครับ นี่นะครับ ส่วนสูงแม่สาวตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยืนวัดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปใกล้ๆบั้นท้ายนะครับ นี่นะครับ แม่สาวตัวนี้นะครับ สูงประมาณ ร้อยสี่สิบห้าบวก ได้นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนี่นะครับ ถ่ายสูงนะครับถ่ายสูงลำตัวแดงนะครับนี่นะครับ จากพื้นขึ้นมา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกได้นะครับมา เดี๋ยวเขาจะพามา รีวิวพามาชมต่อไปเลยนะครับเข้ารีวิวพาชมความสูงเรียบร้อยนะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนี่นะครับเดี๋ยวพาชมต้นโตนะครับแถวลูกโคงลูกคางนะครับดีเบิร์ดนะครับรับประกันทุกอย่างขาแข็งนะครับ เงาหางนะครับเงาหางใหญ่นะครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญท้องแล้วสองเดือนนี่นะครับ หน้าตาน้องนะครับโอ้ <laughs> เห็นแล้วแดงดีครับนะครับบ่มีปอดตำหนินะครับปอดตำหนิปอดโรคนะครับสีแดงนะครับ บ่มีลงมีรอยเลยนะครับนี่นะครับมีรอยก็มีรอยจุกจิกเล็กหน่อยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาชมนมนะครับ นุ่มนะครับ นุ่ม นุ่มนะครับนุ่มสีเต้านะครับ นุ่มสีเต้าบ่ขาดบ่เกิน สีแดง <laughs> แดงที่สุดในคอกนี่แหละครับตัวนี้นะครับแดงที่สุดในคอกแล้วนะครับเท่าที่หาได้มานะครับเดี๋ยวพาดูเล็บนะครับเล็บก็สวยนะครับ เล็บสวย แข้งขาคอนะครับคอดีนะครับเล็บสวยคอดีนี่นะครับ ชมเลยนะครับจะเหยียบโค่นนิดนึงนะครับจะเป็นเปื้อนนิดนึงแต่ว่าเล็บนี่ดูให้แล้วนะครับเล็บสวยเล็บดีนะครับเล็บเหมือนเล็บหมูนะครับ นี่นะครับเล็บก็สวยลำตัวดีนะครับนี่นะครับ ถ้า ลำตัวนะครับกระทบกับแดดนี่คือ แดงแดงแบบเงาเลยนะครับแดงแห้งนะครับ เดี๋ยวจะพามา ชมนะครับว่าสำหรับแม่นี่นะครับทับพอได้ไว้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาใบผสมให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ใจแอนเก้าเก้าเก้าวิไลฟาร์มนะครับนี่นะครับทับเจ้าใจแอนไว้นะครับใบหลอดครบนะครับนี่หลอดนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาดูวันที่ผสมกันนะครับ ผสมวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับมิถุนาหกสี่ นะครับมิถุนากรกฎานะครับมื้อนี้ก็เป็น วันแรกนะครับของเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับเข้าเดือนกันยาวันที่หนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนกันยาก็จะได้สองเดือนนะครับสองเดือนเข้าสามเดือนนะครับก็คือ เดือนเดือนกันยานะครับสามารถตรวจท้องได้นะครับงัวอายุท้องสองเดือนสองเดือนกว่าๆสองเดือนครึ่งๆก็สามารถตรวจท้องได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ รับประกันชัวร์ว่าท้องนะครับแค่รอตรวจเพื่อเอาความชัวร์นะครับนี่นะครับ อ่าพาชมเลยนะครับหน้าตรงหน้าตานะครับท้องพอใจแอนนะครับได้สองเดือนนะครับรายละเอียดการผสมนะครับนี่นะครับ รายละเอียดการผสมก็ตามไปเลยนะครับคุณหมอสมก็เป็น หมอโสนะครับหมอโสอำเภอเมืองนะครับนี่นะครับ อ่านะครับ อ่าเรื่องราวโดยประมาณนะครับเดี๋ยวพาชมตัวงัวรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับขาเขือนะครับแต่ว่างัวดูแล้วนะครับปลอดปลอดตำหนินะครับนี่นะครับปลอดตำหนิขาทกขาถอนนะครับรับประกันตำหนิให้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาบอกเรื่องราคานะครับอ่ะ พูดดนไลนะครับเดี๋ยวจะน่าเบื่อนะครับก็หลายคนอาจจะรอฟังราคานะครับราคานะครับ ส่วนราคาแม่สาวท้องแรกสองเดือนนะครับ เปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นห้าพันบาทนะครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับท้องสองเดือนนะครับยังบ่บ่ท่านได้ตรวจท้องนะครับถ้าถามว่าประกันท้องให้ได้บ่นะครับก็ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ นำโทรศัพท์นะครับคุยกันดีกว่านะครับเพราะว่ากันยัง ผมยังจะเอ่ยปากเต็มๆนะครับบ่หันกล้าเว้าเต็มๆว่าสามารถประกันท้องได้แต่ว่าคือท้องชัวร์นะครับ ถ้าให้คุณหมอนะครับมาตรวจดูดีกว่านะครับเพื่อเอาความชัวร์นะครับอ่านะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับหลังเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่านี่นะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์นะครับเบอร์บ่าวจิมนะครับพิกัดคอกนะครับก็ตั้งอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับนี่นะครับสำหรับแม่สาวทองแรกนะครับนี่นะครับ แม่สาวทองแรก เรื่องเล่าโดยประมาณนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ มื้อนี้พามาชมโดดๆเดียวๆแม่สาวทองแรกแดงๆนะครับสวยๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอกลับไล่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับก็ลองไปคิดเบิ่งนะครับว่าราคาเปิดไว้ หกหมื่นห้าพัน บาทสมเงินสมราคาบ่นะครับเถื่อมักเถื่อชอบก็จังโทรมาสอบถามโทรมาต่อรองราคาเอานะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ